สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพรstory วันนี้ย่าพรจะแกงเป็ดวุ้นเส้นนะคะ เราก็จะเอาน้ำกะทิลงไปใส่ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงนะคะ แกงเป็ดพะโล้นะคะ พอดีวันนี้ซื้อเป็ดพะโล้มาก็เราก็เลยเอามาแกงนะคะ ใส่ไป2ช้อนโต๊ะ ใส่พริกแกงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะผัดพริกแกงก่อนนะคะ เปิดเครื่องดูดอากาศด้วยนะคะ เราก็จะแกงเป็ดพะโล้นะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นค่ะ เพราะวุ้นเส้นเนี่ยเอามาแกงเนี่ยก็ กินง่ายดีนะคะ แล้วก็เติมน้ำกะทิลงไปอีก ก็ใส่เป็ดไปนะคะ เป็ดก็มีทั้งกระดูกทั้งเนื้อเลยค่ะ ก็เคี่ยวเป็ดหน่อยนะคะ ให้นิ่มๆ เพราะว่าเป็ดส่วนมากก็จะ ถ้าเกิดเจอเป็ดแก่ๆก็จะเหนียวค่ะ เนื้อเหนียว ถ้าเกิดไม่แก่ก็ไม่เหนียว แต่ส่วนมากจะแก่นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ เราไม่ต้องใส่ น้ำเยอะนะคะ น้ำกะทิเยอะอะไรเงี้ย ก็ใส่แค่ตรง แต่ว่า ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ เราใส่แบบขลุกขลิกค่ะ แกงแบบขลุกขลิกก็พอนะคะ เดี๋ยวเราก็ ต้มสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เป็ด นิ่มตัวหน่อย เดี๋ยวเติมน้ำสักหน่อยค่ะ ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปนะคะ เราก็ยังไม่ได้เติมอะไรไปนะคะเดี๋ยวลองชิมน้ำแกงก่อนนะคะ ว่ามีรสเค็มมั่งหรือเปล่า ทีนี้เราก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาไป2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปค่ะ นิดหน่อย ก็ใส่พริกลูกโดดนะคะ พริก ขี้หนูสวนค่ะพริกสวน เดี๋ยวเราค่อยใส่วุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นที่ย่าพรใส่วันนี้นะคะเป็นวุ้นเส้นสดนะคะก็ไม่ต้องต้มนาน แล้วก็แค่แกงเนี่ยให้เป็ดเนี่ย นานหน่อยเท่านั้นเองค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาล หน่อยนะคะน้ำตาลทรายหน่อยนึง เพราะเพื่อที่จะแต่งรสให้นะคะให้มีรสกลมกล่อมยิ่งขึ้น แล้วเราก็ชิมนะคะชิมใหม่ ตอนนี้รสจัดแล้วค่ะเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เติมกะทิไปอีกนะคะ พอเวลาเราใส่วุ้นเส้นไปแล้วก็ วุ้นเส้นก็จะดูดน้ำค่ะ ใส่วุ้นเส้นได้เลยนะคะ เราก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำสักนิดหนึ่งนะคะ น้ำแห้ง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าใส่น้ำน้อยไปมากๆก็ไม่ได้ เดี๋ยววุ้นเส้นก็จะอืดขึ้นมานะคะ จะไม่มีน้ำ เดี๋ยวเราก็ชิมดู เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็จะเอาขึ้นนะคะ แล้วเราก็ใส่ใบโหระพานะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แกงเป็ดพะโล้นะคะ ใส่วุ้นเส้นของย่าพรก็เสร็จแล้ว ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย ก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วตักขึ้นมาเลยนะคะ แกงแค่ชามเดียวนะคะ ไม่ได้แกงเยอะ นี่ค่ะ เป็ดพะโล้นะคะ แกงเป็ดพะโล้กับวุ้นเส้นของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ